นี้ลูกชาย
ชื่นใจค่ะชื่นใจก็จริงๆมีสองหน่อ อีกหน่อนึงจริงๆเขาอยากจะมาเชียร์พี่พี่เขานะแต่ว่าพอดีไม่สบายก็เลยกลับบ้านไปก่อนอะไรเงี้ยอยากจะมานั่งดูพี่
เออ อืม
ไม่ได้เดินด้วยเพราะว่าก็ต้องกระจายรายได้ให้ครอบครัวอื่นบ้าง
เออ
<laughs> ครอบครัวอื่นเขาก็ต้องรับบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับงานนี้ไม่ใช่งานแรกของน้องแต่ว่าพี่หน่อยก็ยังจะตื่นเต้นกับการเดินแบบของน้องอยู่ถูกไหมคะ
เออก็ยังตื่นเต้นกับเขานะลูกตื่นเต้นไหมลูกนิดนึง
เต้น <laughs> ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
อืม แล้ววินาทีนั้นที่พี่คุณเดินคิดอะไรอยู่คะ
ก็พยายามจะ โฟกัสกับเวลาเดินพยายามจะไม่สนใจว่าแม่กรี๊ดหรือเปล่า
ฮัลโหลตื่นเต้นแม่กินหรือเปล่า
คุณแม่ train มาเองเลยไหมคะ
ฮะ
train น้องมาเองเลยไหมคะ
แม่เป็นน้อง
ก็นิดหน่อยจริงๆแม่แค่พูดเรื่องแบบมาเดินแบบก็ต้องอดทนต้องรอลูกพอใส่เสื้อแล้วน่ะนั่งไม่ได้ต้องยืนนะลูกลูกก็ต้องยืนอดทนรอไปนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมคือเราเตรียมการเราสอนตั้งแต่ตอนไหนครับพี่หน่อยครับกับการเรียนแบบ
ไม่ก็ตั้งแต่พอเขารู้ว่าเขาจะได้ทำงานก็จะบอกว่าเออลูกงานงานเดินแบบนะมันจะว่าจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายอะไรอย่างเงี้ยคือก็ต้อง ลูกต้องลูกต้องรู้จักอดทนแหละทุกงานแหละมันก็ต้องมีแบบต้องต้องอดทนอ่ะก็บอกเขาอะว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่ที่ที่ลูกคิดนะอะไรอย่างเงี้ยก็ฟังฟังพี่พี่พี่ป้านาอาที่เขาคอยสอนเราแล้วก็คอยแบบเวลาเขา ฟังคิวงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกเขา
ที่คุณเริ่มชอบหรือยังครับการเดินแบบงานวงการบันเทิง
เริ่มเริ่มชอบแล้วครับ
อืมเริ่มชอบแล้วคุณแม่ก็พร้อมสนับสนุน
เริ่มชอบแล้วเริ่มแล้วเรียนรอดอเรียนรอดอฮะ
สนับคุณแม่สนับสนุนเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
แม่เลยนะ
สนับสนุนเต็มที่
สนับสนุน
สนับสนุนเต็มที่ตอนนี้แม่ให้ลูกทำงานหาเงินแล้วค่ะ เพราะว่าแม่จะขอแบมือขอเงินลูกแล้ว
เออ
เออ เห็นแววไหมคะว่าจะมาทางนางแบบหรือว่าเล่นละครหรืออะไรใดๆเนี่ยแม่เออ
ก็ได้หมดนะจริงๆพี่คุณอ่ะเขาชอบกล้องเขาชอบอยู่หลังกล้องมากกว่าเอาจริงๆอ่ะเขาชอบอยู่เบื้องหลัง ชอบแบบเป็นผู้กำกับเป็นตากล้อง
อืม
เออเป็นตากล้องมีภาพถ่ายมี
ได้ชอบ
เต้นตื่นเต้น
ชอบงานในส่วนไหนเออชอบงานในส่วนไหนวงการบันเทิง
เดินแบบวงการบันเทิง
ก็ตอนนี้ก็ชอบเดินแบบเพราะว่าเริ่มเคยทำบ่อยแล้วไงครับ
อ่า
แต่ว่าแบบ งานแสดงอะไรเงี้ยแบบยังไม่ค่อยเคยทำ
ฝากเนื้อฝากตัวลุงก้องเนี่ยอีเวนต์ลูก
อืม
เนี่ยเป็นเจ้าประจำลุงก้องมาเลยฝากเนื้อฝากตัวเร็ว
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับ
อืมหลังจากที่มีภาพของเราโลดแล่นในวงการบันเทิงมาแฟนๆก็มีมากขึ้น
เริ่มมี F ส่ง เอฟ ซี เนี่ยค่ะคุณแม่ตอนนี้
มีบ้างมีบ้างมีบ้างนิดหน่อย
อืม
แล้วอย่างนี้คุณแม่ห่วงไหมคะห่วงน้องไหม
ไม่หวงไม่หวงจริงก็แล้วแต่เขานะเออเขาอยากทำอะไรจริงๆพี่ปล่อยเลยนะว่าเอออยากทำอะไรก็ทำแล้วก็พอมาทำงานก็ให้ดูแลตัวเองดูแลตัวเองดีๆลูกรับผิดชอบงานที่ทำ
อืม อย่างที่คุณ อย่างที่คุณทำงานในวงการบันเทิงได้เช็ค feedback ไหมคะว่าหลังจากที่แบบเราเดินแบบแล้วมีคนชื่นชมอะไรยังไงบ้างหลังจากที่คุณแม่ลงรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็ไม่ค่อยครับก็ไม่ค่อยแต่ส่วนใหญ่ก็ฟังจากพ่อกับแม่ว่าเขาพูดว่าไงบ้างอะไรเงี้ย
พี่หน่อยคะส่วนใหญ่แฟนๆเขาพูดว่ายังไงคะเกี่ยวกับลูก
เขาก็บอกว่าจากแฟนคลับพ่อแม่ก็ตอนนี้ขอย้ายไปเป็น เอฟ ซี ลูกแล้ว
อืมกระจายรายได้สู่ต่อรุ่นต่อรุ่น
กระจายรายได้ค่ะยินดีค่ะ
แต่หลายคนก็แซวว่าถ้าอยากเป็น เอฟ ซี น้องคุณน้องคุณเนี่ยต้องกรอกใบสมัครตรงไหนคะคุณแม่
เต็มที่เลยค่ะลูกเอาเลยค่ะ
อืม สำหรับณจุดนี้ค่ะที่พี่คุณทำงานได้แล้วเราภูมิใจในน้องยังไงบ้างคะที่แบบ
ก็ภูมิใจนะก็ให้เขาแบบว่าเหมือนที่พี่เคนเขาก็บอกว่าสนับสนุนว่าลูก
ตามเรามาแล้ว
ตอนนี้ลูกสิบหกแล้วก็ลูกก็โตแล้วก็ทำงานได้แล้วอะไรที่อยากทำก็ทำอะไรที่แบบว่าเนี่ยพอคนติดต่อให้เราทำงานลูกก็แบบหาเงินได้แล้วก็ต้องหาเงินเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม นี่เป็นช่วงวัยที่เริ่มจะทำงานได้แล้วหาเงินได้แล้วอันนี้มันไม่เร็วไปใช่ไหมคะสำหรับที่พี่หน่อยคิด
สำหรับพี่พี่ว่าไม่เร็วนะก็เขาก็ดูแลรับผิดชอบตัวเองได้แล้วตอนนี้พี่ก็เริ่มเอาเงินเข้าตัวเองเนาะ
อืม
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 ลูกเร็วไหมไหมลูกว่าเร็วไปไหม
ก็ก็ไม่ก็ไม่เร็วครับแต่ก็ค่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อย
หรือว่าเขาเป็นคนรับเลือกงานเองไหมคะว่าแบบงานนี้เขาสนใจงานนี้พี่หน่อย
อืม ใช่ใช่พี่ต้องถามมาก่อนว่ามีงานนี้นะคุณอันนี้เป็นเสื้อผ้าอันนี้ลูกโอเคไหมเขาก็บางทีเขาก็จะบอกเออขอดูขอดูหน่อยแม่ว่าเป็นแบรนด์อะไรเขาก็กด search หาเองอะไรเงี้ย
แสดงว่าตอนนี้คุณแม่ก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวเลย
อืม
เป็นผู้จัดการส่วนตัว
เออรับงานให้กับทั้งครอบครัวเลยไหมคะคุณแม่ทั้งพี่คุณแล้วก็
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้แม่ก็ว่างไงคะ
ต้องแบ่งต้องให้คุณแม่ยังไงบ้างคะน้องคุณขาเจ็ดสิบสามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าให้น้องหมดเลยคะคุณแม่
ๆเก็บเองครับ
เก็บเอง <laughs> ขอเก็บเองหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี้เหรอคะ
อันนี้พูดเอออันนี้พูดออกสื่อนะลูก
อันนี้นะลูกเป็นดาราแล้วลูก
ไม่เพราะว่าหาเงินเรียนเองไงเขายังต้องเรียนหนังสือใช่ไหมพี่ก็บอกว่าเออถ้าลูกแบบว่าอยากเรียนอะไรหรือแบบอยากอะไรเพิ่มเติมอ่ะก็ใช้เงินตัวเอง
อ๋อเหรอ อืม
เออ
รายได้ที่หามาพี่คุณเก็บไว้ใช้อะไรยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เก็บไว้เวลาแบบออกไปกินข้าวเองอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ไปกับพ่อแม่ก็ก็มีเงินตรงนี้มาใช้อะไรเงี้ยครับแล้วก็บางทีก็ซื้ออุปกรณ์แบบสมมติชอบถ่ายรูปนะครับก็ซื้อกล้องซื้อเลนส์อะไรเงี้ย
ซื้อกล้องซื้อเลนส์เออ
พี่คุณเดินหน้านิดนึง
เอาขยับหน่อยลูกพี่คุณเดินหน้านิดนึง
อ๋อครับครับ
ถ้าสมมุติว่าเรื่องของการมีละครค่ะถ้าติดต่อมาพี่คุณพร้อมเล่นไหมอ่ะ
ก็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 พร้อมว่าพี่คุณเขาจะ ดูบทว่าสนใจไหมอะไรเงี้ย
อืมบทไหนคะที่ชอบ
แล้ว
ก็ เอ่อ ก็ไม่ได้บทที่ชอบเป็นพิเศษอะไรเงี้ยครับก็ คงต้องดูไปเป็นเรื่องนะครับ
ก็ดูว่า
เออเป็นเรื่อง
อ่า
แต่ก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ไงครับก็
เคยดูแบบผล
อืม
ค่อย
งานคุณพ่ออย่างเงี้ยชอบบทบาทที่คุณพ่อเล่นไหมอะไรอย่างเงี้ยแสดง
ๆอืมชอบบทที่พ่อเล่นในหนังครับ
เล่นในหนัง
มันเท่ดีครับอืม
เท่ดี
ถ้าสมมุติว่า ต้องเล่นเป็นคนที่ดีกับไม่ดีชอบแบบไหนมากกว่ากัน
อ่าสาย dark
เออสาย dark หรือว่าสายขาว
อืม ก็อยากลองเล่นทั้งสองครับ
อื
อยากเราเราทั้งสองเห็นไหม
ม คุณแม่ถ้าสมมติว่าน้องพร้อมที่เป็นดาราแล้วเราก็พร้อมผลักดัน
เต็มที่เลยค่ะลูก
เออ
<laughs> ต้องเต็มที่
มีจีบจีบมาบ้างยังคะแม่
ยัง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 มีแต่พวกเนี้ยอย่างเงี้ยเดินแบบอะไรเงี้ยค่ะอีเวนต์
อืม ถ้าอย่างนี้ต้องมีการเรียนเรื่องการแสดงไว้รอเลยไหมคะแม่คะ
ถ้าถ้าเขาอยากรับจริงๆก็คงต้องส่งไปเรียนการแสดงค่ะอืม
แต่ว่าตอนนี้ก็น้องก็กำลังเรียนด้วยมันกระทบหรือมีอะไรยังไงบ้างคะแม่เพราะว่าทำงานไปด้วย
เออใช่เขายังเรียนอยู่ด้วยอืมเขาก็ยังเรียนอยู่
อ๋อ การรับงานเปอร์เซ็นต์ต้องแบ่งยังไงบ้างคะแม่หมายถึงว่าอ่าการเรียนเท่านี้งานเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ความ balance ของ
ก็
ของงาน
การเรียนน้อง
ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเออถ้าแบบว่าคุยเรื่องบทกันอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เวลาช่วงปิดเทอมก็พอได้
อืมอีกเรื่องราวหนึ่งน่ารักน่ารัก
บอกแล้วว่าแม่ร้อนเงิน รับเลย
เรื่องราว เรื่องราวน่ารักน่ารักวันเกิดคุณแม่ค่ะพี่คุณได้มีโอกาสได้ happy birthday หรือว่าอวยพรคุณแม่หรือยังคะ
Happy Birthday แล้วครับ
เรียบร้อย
เป็นตื่นมาก็ hap เลยครับตั้งแต่เช้า
พ่อบอกใช่ไหมพ่อบอก
ไม่
จำได้
จำได้
เอ
เย้
รู้
อ
คุณแม่ไม่ได้สะกิดนะเมื่อกี้เนี้ย
ไม่หยิก
ไม่
เออ
หยิกนิดหน่อยหยิก
ได้สะกิดหยิกนิดหน่อย
อ๋อยี่
นิดหน่อย
เออ
สิ่งที่อวยพรคุณแม่ในในวันนี้คืออะไรคะ
ก็เอ่อให้แม่แข็งแรงแข็งแรงแล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ
เอ๊ะ
นี่คุณแม่ร้องไห้แล้วนะ
คุณแม่อย่าร้อง
ลูกอย่าไปก่อนแล้วกัน <laughs> ไปหาสาวไม่ได้
อยู่กับแม่ก่อนนี่เหรอ
โอ้ยแสดงว่าแม่ห่วงตรงนี้เหรอคะแม่
ไม่ห่วงไม่ห่วงไม่ห่วงได้ได้
เริ่มมีแล้วยังคะมีแบบเพื่อน
เต็มที่
มาสะกิดหรือยัง
ไม่มี
ไม่มีมีแต่เพื่อนครับมี
มีแต่
ต้องออก
แต่เพื่อน
เพื่อ
ไปสะบัดเลยไหมคะ
ยังไม่ สำหรับใบขออนุญาตใบใบแรกแย้มของคุณแม่ค่ะในช่วงนี้
ไว้แลกแย้ม
มันเป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ
สำหรับวันเกิดที่ผ่านมา
ก็ก็มีความสุขดีค่ะแลกแย้มกำลังแลกแย้มมากปีหน้าหัวเราะดังกว่านี้เอาจริง
เรียกแรกแย้ม สนุกดีใช่ไหมคะ
ฮะ
มันมันสนุกยังไงบ้างคะแม่
เป็นไงบ้างคะ moment
ไม่ก็พี่ว่าเป็นแบบ พออยู่ถึงตอนนี้แล้วอะไรก็ได้อะไรที่เรามีความสุขเราก็ทำไปเถอะเราอย่าไปแบบว่าคิดอะไรกับชีวิตเหลืออีกไม่กี่ปีข้างหน้าเราก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นตอนนี้เราก็เนาะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวกับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
และของขวัญวันเกิดจากคุณสามีจากคุณลูกๆเหรอคะคืออะไรคะปีนี้
ไม่มี
<laughs> หรือว่าความรักที่มีให้กัน
เป็นความรักดีๆเออ
มีแต่ความรักที่มีให้ค่ะ
อืมณวันนี้เรายัง
เดี๋ยวรอชุดใหญ่ทีเดียวแล้วกันค่ะ
ชุดใหญ่คืออะไรคะ
อันนี้ก็คือล่วงเลิกแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่รู้คุณเล่น
ไม่มี
อะไรต่อ
อืมเราเราความห่วงในตอนนี้ของเราค่ะมันอยู่ที่ตรงไหนคะพี่หน่อย
อะไรนะอีกที
ความห่วงความห่วง
ห่วงเหรอ ก็ไม่มีอะไรนะเราก็รู้สึกว่าเออลูกเราก็ก็เป็นเด็กดีได้ดั่งใจนะไม่รู้นะก็เขาก็รับรู้จักรับผิดชอบแล้วก็เรื่องเรียนก็ก็เรียนตามหน้าที่ของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะถึงแม้จะแบบไม่ได้เรียนแบบโอ้เก่งมากแต่ก็รับผิดชอบได้เก่งไหมก็พอได้อยู่
อืม อืม อืม
พอได้
แล้วพี่คุณคะห่วงอะไรคุณแม่ไหมคะในส่วนของเรา
พอได้อยู่
เออก็ไม่ห่วงครับก็ไม่ค่อยห่วงเพราะว่า
อืม
ก็อยู่กับแม่ตลอดแล้วก็
อืม
ก็คุยกับแม่มีอะไรก็คุยกันอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่
อืม ถือว่าเราสนิทกับคุณแม่มากๆเลยไหม
ก็ก็สนิทครับเพราะว่าครอบครัวก็คุยคุยกันตลอดมีเรื่องอะไรก็ปรึกษากันตลอดอะไรเงี้ย
อืมถ้าสมมติว่าเปรียบคุณแม่นี่แบบเราความสัมพันธ์เหมือนกับเพื่อนเหมือนกับพี่สาวหรือยังไงคะ
เหมือนถ้าเปรียบแม่เหมือนแม่เหมือนเปรียบเหมือนพี่สาว
เฮ้ยชื่นใจเลยไหมคะ
ใช่ละ
สักก้อนค่ะแม่ค่ะสักก้อนหนึ่งค่ะสักก้อนหนึ่งค่ะ
สบายอยู่แล้วน้องคุณแบบอื
อื
ม
มโอเค
แปลว่าลูกบ้านบ้านพี่คือเป็นคนที่แสดงความรักกันอะไรเงี้ยเออก็จะกอดหอมกันเป็นเรื่องปกติ
อืมตลอด อืมค่ะอีก
ซึ่งเขายังให้กอดให้หอมอยู่
แล้วก็ยังสบายใจถูกไหมคะแม่
ใช่
ถ้าวันหนึ่งที่เขาแบบอ่าแบบเริ่ม
ก็มีแบบไอไอแต่นี่มันโชคดีนะต่อหน้าคนบางทีเขาไม่ค่อยทำเนาะ
อื
ก็จะมีไอไอลุงก้องว่าไงคะ
ม <laughs> ค่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายค่ะพี่หน่อยค่ะพูดถึงบทบาทของผู้จัดตอนนี้มีละครในสต็อกที่กำลังจะทำหรือว่าโปรเจกต์ที่กำลังทำไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีโชคดีที่แบบว่าไม่ได้มีอะไรอยู่ในสต็อก
อืม อืมตอนนี้ด้วยความที่พิษของอ่าละคร
ละคร
วิกฤต
ไม่เราก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ปรับตัวละค่ะว่าคือทุกอย่างมันก็เหมือนสมัยก่อนที่พี่อะอยู่ในยุคที่นิตยสาร
อืม
วันหนึ่งนิตยสารสิ่งพิมพ์ก็จะหายไปซึ่งก็เข้าใจนะเราเราก็ต้องยอมรับและปรับตัวเพราะว่า
อืม
คือมันเป็นเรื่องของสถานการณ์โลกที่แบบเหมือนโลกมันเปลี่ยนอะเปลี่ยนเร็วมากอะทุกคนก็จะอยู่ในแบบ
ค่ะ อืม
อยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แปลว่าเรา เราเองก็ได้รับผลกระทบแต่ว่าก็ต้องปรับถูกไหมคะ
ใช่ใช่ถามว่าได้รับไหมก็ได้รับแต่ก็ต้องปรับตัวก็ยอมรับแล้วก็ต้องปรับตัวว่า
อืม อืม
อ๋อเออก็อย่างเงี้ยแหละเนาะเพราะว่า คือตอนนี้มันมีแบบสื่อสื่อโซเชียลเยอะมากที่ให้เราแบบได้เสพอะในแพลตฟอร์มต่างๆอะก็ต้องยอมรับอ่ะอืม
อืม สำหรับพี่หน่อยเองเราปรับตัวไปในทิศทางไหนคะ
ปรับตัวไปในทิศทางไหนหมายความว่า
อืม
ก็ยอมรับอ่ะเออพี่ก็ไม่ได้แบบว่ารู้สึกแบบโอ๊ยเศร้าน้อยใจเสียใจจังเลยอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้รู้อย่างนั้นแค่อ๋ออ๋ออืมก็
อืม อืม อืม
ก็ยอมรับเพราะว่าเนี่ยทุกคนก็ต้องได้รับผลกระทบกันหมดนะเนาะเออเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ไปหาสิ่งที่แบบเออจะทำอะไรต่อไปดีกว่า
อืม
ได้ได้คุยกับผู้บรรดาผู้จัดเพื่อนกันไหมคะแม่ว่าจะปรับกลยุทธ์อะไรใดๆกันบ้าง
ในวงการ
ก็ยังไม่ได้คุยกันนะแค่แบบว่าเออมีใครติดต่อให้เล่นก็เล่นตอนเนี้ยเออก็เล่น
อืม
เล่นละครไปเออเล่นได้ก็เล่นอะไรเงี้ยแล้วหรือแบบถ้าวันหนึ่งรู้สึกว่าแบบโอ๊ยฉันมีเรื่องอันนี้ฉันอยากทำจังเลยเราอาจจะไปติดต่อที่แบบ เออเอ้ยเราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยืก็ก็เป็นไปได้เพราะเดี๋ยวนี้น้องคุณเนี่ย
อ ม
เนี่ยเด็กสิบหกเขาทำหนังสั้น
อืม
หนังสั้นสิบนาทีใช่ไหมลูกเออเนี่ยเขาทำของเขาเองแล้วอ่ะแล้วเขาก็แบบไปส่งประกวดน้องคุณมีที่ไหนติดต่อกลับมานะลูก
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็
แอลเอ ใช่ไหมล่าสุด
ก็มีต่างประเทศอะไรครับก็พยายามจะส่งให้ได้
เออเขาก็ยอมรับแล้วนะก็แบบว่าเหมือนแบบแล้วก็จะมีอะไรอีกนะที่น้องคุณบอกอะ ยังไม่ให้บอกใช่ไหมน้องคุณไม่ให้บอก
ก็มันก็มันเป็นเอ่ออยู่ในระหว่างการเขาเรียกว่า
พิจารณา
พิจารณาก็มันก็ยังมาเรื่อยๆอยู่อะไรเงี้ย
เออ เออ ดูดิเพราะว่าเด็กเนี้ยอย่างเงี้ยเขาก็ทำหนังเขาแล้วอ่ะแล้วเขียนบทเองกำกับเองถ่ายเอง
เออ อืม
แล้วก็ให้เพื่อนเล่น
อืม
เออแล้วก็มีมาติดต่อแม่แม่ช่วยมาเล่นเป็นแม่ให้หน่อย
อืม
แสดงว่าในอนาคตเราก็ต้องแบบศึกษากับเด็กรุ่นใหม่ไปเรื่อยๆว่าแบบความต้องการเขาคืออะไร
ใช่ใช่ใช่บางทีเราดูหนังพี่คุณจะเล่าอะไรเนี่ยพี่คุณเล่าให้แม่ฟังซิเราก็ฟังฟังเขาแล้วพอเขาตัดออกมาเขาก็ไป เหมือนมันก็มันก็ไปตัดต่อเขาตัดต่อเองแล้วก็ลงเสียงเองสกอร์เองเขียนบทมันก็ยังเขียนเองอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออโอ้เนอะเราก็ต้องยอมรับนะว่าเดี๋ยวนี้แบบอ๋อเด็กเขาคิดแบบนี้กันเนอะ อืม
ขออนุญาตถามอย่างพี่เคนตอนนี้ยังมีละครอยู่ไหมคะแม่
พี่เคนเหรอพี่เคนอาจจะมีแบบภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อที่กำลังที่กำลังจะถ่ายใช่ไหมครับ
ใกล้ถ่ายละใกล้ถ่าย
อืม
เดี๋ยวคงได้ดูกันแหละ
อืมขอย้อนนิดนึงค่ะพี่คุณค่ะตอนนี้ที่เราได้แบบทำหนังเราได้ skill ตรงนี้มาจากใคร
พี่ก้องเร่งใช่ไหมเนี่ยเปล่าเอาเอาแล้วสุดท้ายสุดท้ายอ่ะ
ใช่ค่ะ skill ในการทำหนังนี้เราเรียนรู้จากใครอ่ะ
ก็คิดว่า มันก็โดยธรรมชาติเหมือนกับเพราะว่าก็ซึมซับมาจากพ่อแม่ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็ตอนเด็กก็ชอบเล่นแบบ แบบถ่ายกันเองกับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยครับก็
เออเออใช่
เล่นทำเป็นผู้กำกับอะไรเงี้ยตอนเด็กๆก็
จริงเขาชอบเล่นเป็นผู้กำกับตอนเด็ก
แล้วก็ชอบดูหนังอะไรก็ซึมซับมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
เรียกว่ามีวันนี้ก็เพราะคุณพ่อคุณแม่เราแบบปูทางมาให้ถูกไหมครับ
ใช่ใช่
เขามีพ่อเป็นที่ปรึกษาที่ทำทำหนังสั้นอันเนี้ยคือคือพ่อแค่บอกว่า อันนี้เหรอลูกเหรอเออลองลองแบบนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยเออสุดท้ายแล้วก็มันก็เป็นความภูมิใจของเขาแหละอืมอืม
พ่อปรึกษาแม่ support เงิน
<laughs> เออแม่มีงบเท่านี้เฮ้ยเขาทำหนังสั้นได้ใช้งบเท่าไหร่นะกี่พันนะลูก
สี่พัน
สี่พัน
สี่พัน แต่ว่าถูกใจต่างประเทศ
เออ
อืม
เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเขาจะตอบยังไงเอออืม
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พิเศษนิดนึงค่ะ
อ่ะ